สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม มาดูสมาชิกใหม่ของเราหน่อย คลิปนี้ ตรวจเช็คนะครับระบบเบรก นี่ เบรกหลังทั้งสองข้างเลย แล้วก็ เดี๋ยว แจ้งให้กับ พี่น้องที่ คอมเมนต์ในวันแรกนะครับวันที่เอารถมาที่บ้านนะครับผม แล้วก็ให้ หลายๆคนเนี่ยช่วยกันตั้งชื่อ นะครับเจ้ามาสด้า จิ๋วคันนี้ มาสด้า 1,400นะครับ ก็มีหลายๆท่านเนี่ย คอมเมนต์บอกชื่อนั้นชื่อนี้ ชื่อโชคดีชื่อมั่งมี ชื่อโอ้เยอะแยะมากมายนะครับซุปเปอร์จิ๋วก็มี ก็เลยเอาละ ได้ชื่อแล้วครับเอาหลายๆชื่อมารวมกันครับ ได้ชื่อว่าเป็นเจ้า โชคมั่งมีซุปเปอร์จิ๋ว เป็นไงครับ ตอนนี้นายช่างกำลังประกอบอยู่ครับ ประกอบอะไรอยู่ แสงนี่ค่อนข้างจ้าเลย เนื่องจากว่ามาอยู่กับเราใหม่ๆครับ ก็เลยต้องมีการตรวจเช็คกันหน่อยละ เปลี่ยนลูกปืน นะครับเปลี่ยนผ้าเบรก แล้วก็ น้ำมันเฟืองท้าย ทั้งสองข้างเลย ค่าใช้จ่ายไม่รู้จะเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที สำหรับเจ้า โชคมั่งมีซุปเปอร์จิ๋วนะครับชื่อดีมาก ก็จะได้ ครบมีทุกชื่อแล้วเริ่มต้นพี่ใหญ่ก็เจ้ายอดอัศวิน ชื่อเต็มๆก็ตี๋เล็กยอดอัศวินทรานสปอร์ต คันที่สองก็ เจ้าออมทรัพย์ คันที่สามเจ้าพารวย นี่ครับเจ้าพารวยอยู่นี่ คันที่สี่นี่เนี่ย โชคมั่งมีซุปเปอร์จิ๋ว เป็นความชอบ นะครับเป็นความชอบ เล่นรถเก่าๆรถจิ๋วๆแบบนี้ ต้องทำใจไว้เลยครับ ดับกลางทางก็มีมาแล้ว เป็นเรื่องปกติครับ เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมารับตัวกลับบ้านครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ